วันนี้ Alice Lock Pao พาทุกคนมาที่ Grandee Cafe’ & Skate Park นะคะ เป็นคาเฟ่ที่มีทั้งกิจกรรมของเล่นสไลเดอร์ ลานสเก็ตที่ขี่จักรยานด้วยค่ะกำลังจะตักทรายนะคะ วิธีคือใช้เครื่องมือบังคับ นี้เป็นสไลเดอร์ยักษ์นะคะ เอาแล้วตรงนี้นะคะเรามาตรงจุดปั่นจักรยานนะคะน้องขี่กันเป็นแล้วเขาจะมี curve เยอะเลยค่ะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ตอนนี้นะคะมาถึงที่ Coffee All Time แล้วค่ะ เป็น ร้านคาเฟ่เล็กๆอยู่ด้านในสุดของที่นี่เลย และตรงนี้ก็มีจุดพักผ่อนให้ผู้ปกครองนะคะ มีโต๊ะให้นั่งพักตรงริมน้ำยังมีกิจกรรมอีกนะคะ มีสะพานโฟมอันนี้ แล้วก็มี zipline นี่นะคะ เป็นสลิงนี่ นี้เรียกว่า surf skate นะคะ เป็นโซนสำหรับฝึกเล่นนะคะ